สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ วันนี้จะมาให้ดูแปลงผักขึ้นช่ายผมนะ ตอนแรกผมกะจะทำเป็นแปลงไร้หญ้านะ แต่ตอนนี้หญ้าเต็มเลย เพราะว่าพลาสติกคลุมหญ้าที่ผมทำไว้มันโดนลมพัดครับ แล้วมันก็หลุดออกมาหมดเลย ผมก็เลยจำเป็นต้องเอาออก แต่ที่จะให้ดูจริงๆก็คืออันนี้ครับ จะเห็นรอยตัดนะ เห็นไหม ผมเพิ่งตัดมันไปได้กินไปมื้อหนึ่งนะ เอาไปผัดกับกุ้ง อร่อยดีเหมือนกันครับ แต่ที่สำคัญสุดคือ แมลงมันไม่กวนเลย อันนี้คือที่ผมชอบสุดเลยนะ ก็สังเกตว่าใบมันโตเร็วมากเลยนะ เนี่ยยืดจากตรงเนี้ย เนี่ยรอยตัดของผม ตรงนี้ก็ยืดขึ้นมาสูงขนาดนี้ละ ก็ผ่านไปไม่นานนะ แล้วก็มันกินได้เรื่อยๆครับ พอมันโตมาแล้วก็ตัดอีก โตมาก็ตัดอีก ไม่ต้องปลูกหลายรอบ อันนี้คือชอบที่สุดเลย เพราะเป็นคนขี้เกียจปลูกหลายรอบ ก็จะหาอะไรที่แบบแมลงไม่กินเอย กินได้เรื่อยๆ อะไรอย่างนี้ฮะ ก็แนะนำให้ปลูกนะ อร่อยดีเหมือนกันครับ จะไปทำขนมกุ้ยช่ายก็ได้นะ แต่ผมไม่ชอบเท่าไหร่ เพราะว่ามันแป้งเยอะ แล้วก็มันใช้น้ำมันเยอะด้วยนะ เวลาทอด ส่วนแปลง PVC แบบนี้ผมก็แนะนำนะ มันทำได้หลายประโยชน์อยู่ ก็คือ สมมติว่าต้นของเรากำลังลงไปเป็นกล้าอ่อนอย่างเงี้ย เราก็เอาสแลนดำคลุมทับอีกทีหนึ่ง ก็จะได้พรางแสง คลุมให้คลุมยาวๆเลยนะครับ กันแดดล้วง ยาวขนาดนี้เลย นี่ ยาวแค่นี้ กันแดดล้วงจากด้านข้างนะ แล้วก็แปลงแบบนี้ที่ทำง่ายมาก ถอดง่าย แล้วก็เสร็จปุ๊บเราก็พอผ่านไปสักพักที่ 2 อาทิตย์เราก็เอาพวกสแลนออก ส่วนตัวเนี้ยมันก็ผ้าพลาสติก UV ตัวนี้ก็จะมีข้อดีตรงที่กันพวกหมอกไอ้น้ำค้างอะไรเงี้ยครับ มันจะทำให้ใบของต้นไม้ของเราเป็นราสนิม พอไม่มีน้ำค้างราสนิมก็ไม่มี ก็สบายไปครับ สวัสดีครับ